สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับอายุนะฮะอายุของผักหวานป่าว่าจะยั่งยืนนะฮะมากน้อยประมาณไหน ก็มีพี่น้องสอบถามมาหลายท่านว่าต้นผักหวานป่านั้นอายุเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ ต้นที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะฮะต้นนี้อายุร้อยกว่าปีนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์แท้เลยนะฮะดั้งเดิมของอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีของเรานะฮะอายุร้อยกว่าปีนะครับ แต่ก็ยังให้เมล็ดอยู่นะครับ แต่ก็น้อยลงเนื่องจากเป็นไปตามอายุของเขานะซึ่งอายุมากแล้ว นี่นะฮะเมล็ดที่ร่วงลงมานะครับ จากต้นผักหวานป่าอายุร้อยนะร้อยกว่าปีที่พี่น้องเห็น แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ โดยทั่วไปนะภาพรวมโดยเฉลี่ยแล้วอายุผักหวานป่านั้นอายุเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีนะครับ ไม่ว่าพี่น้องจะนำพันธุ์นะฮะที่เป็นเมล็ดเป็นต้นกล้า เป็นกิ่งตอนหรือเป็นกิ่งตอนชำไปปลูกนั้น อายุเขาเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์นะฮะจากทางสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจได้เลยนะฮะถ้าพี่น้องนำไปปลูกแล้วขอให้เป็นพันธุ์แท้นะครับยอดสีทองใบใหญ่นะครับ พี่น้องก็จะได้ผักหวานป่าที่มีอายุเฉลี่ยนะฮะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีนะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่สั่งพันธุ์ผักหวานนะฮะจากสวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีไปก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าพี่น้องต้องปลูกในพื้นที่สูงๆนะครับ ที่น้ำต้องไม่ท่วมนะครับ อย่าให้น้ำท่วม เพราะว่าถ้าน้ำท่วมนั้นผักหวานจะยืนนะตายนะฮะในที่สุดคำว่าน้ำท่วมคือหมายความว่าน้ำท่วมเป็นเวลานานๆนะฮะ สามสี่ สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าฝนตกลงมาแล้วนะก็น้ำผ่านไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้ท่วมขังนานๆ นี่คือเป็นข้อดีของผักหวานป่า ถ้าพี่น้องปลูกได้แล้วอายุเฉลี่ยของเขานั้นจะนะฮะยาวนะครับ เป็นต้นไม้ประเภทต้นไม้ยืนต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย พี่น้องจะสั่งจองหรือว่าจะนำพันธุ์ต่างๆนะไม่ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเป็นต้นกล้าเป็นกิ่งตอนหรือเป็นกิ่งตอนชำนั้น ก็สามารถสั่งจองกันได้นะครับ พี่น้องที่นำไปปลูกแล้วเนี่ยผักหวานป่ามีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าเราปลูกตรงไหนแล้ว ถ้าเขารากเขาเจริญเติบโตลงดินแล้วเนี่ย ก็อย่าไปย้ายนะครับ ผักหวานป่าปลูกแล้วย้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่รอด นะฮะจะไม่รอด เพราะฉะนั้นเขาจะจำ ลักษณะภาษาชาวบ้านเขาบอกว่าเขาจะจำดินเดิมไว้ถ้าเรา ย้ายไปปลูกที่อื่นเปลี่ยนดินเปลี่ยนสถานที่เนี่ย เขาก็จะนะอัตราการรอดก็จะน้อยลง พี่น้องดูนะครับดูยอดของเขานะฮะเป็นยอด สีทองใบใหญ่ บางท่านก็เรียกว่ายอดเหลืองใบใหญ่ ยอดอมเหลืองก็เรียกกันนะฮะภาษาชาวบ้าน สมบูรณ์มากเลยครับพี่น้องสังเกตดู นะฮะ ลักษณะพิเศษจะอมเหลืองนะครับแล้วก็ยอดเขาจะ กรอบอวบ เวลาเรารับประทานจะรสชาติจะ หวานมันนะครับกรอบ หวานมันนะครับ นะฮะลักษณะพิเศษคือถ้าเป็นพันธุ์แท้เนี่ยเขาจะให้เมล็ด ดกหนึ่งปีแล้วก็ไม่ดกหนึ่งปีก็คือดกปีเว้นปีนั่นเองนะฮะ อ่า ยั่งยืนนะครับเขาจะเป็นไม้ยืนต้นที่ยั่งยืน ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเราจะนำสิ่งที่ดีมีประโยชน์มาให้พี่น้อง ในโอกาสต่อไปนะครับขอให้ทุกท่าน จงโชคดี มีความสุขนะครับ สวัสดีครับ